ปรารถนาที่อยากจะเข่นฆ่านั่นก็แปลว่าเสียงเพียงแค่เสียงเดียวเท่านั้นทำให้จิตใจของมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายบางคนนั้นคำเดียวข้ามภพข้ามชาติยังเป็นการจองเวรจองกรรมกันถามว่าเป็นไรเพราะเจ็บใจถูกว่าถูกกระทบถูกทำให้เกิดความอับอายเสียหายถูกทำให้เกิดการ เดือดร้อนขัดสนเพราะคำพูดเพียงคำเดียวนั่นก็คือสติที่ไม่มีก็จึงรับอารมณ์มาต่างๆมนุษย์ก็จึงกลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตตลอดเวลาหากเป็นเรื่องของ อำนาจแห่งกิเลสแล้วก็จะมีแต่การพัฒนาเช่นถ้าเราอยากได้อะไรแม้แต่เพียงอย่างเดียวเราจะนอนไม่หลับเราจะขวนขวายเราจะดิ้นรนเราจะกระเสือกกระสนเราจะรู้สึกทุรนทุรายเราอยากจะไขว่คว้าหามาบางครั้งบางคราก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเหมาะสมเช่นไม่ถูกกฎหมายไม่ถูกศีลธรรมและไม่ถูกกับสถานะของตนเองแต่ด้วยความอยากด้วยความโลภก็ทำให้เรานั้นกระวนกระวายทำให้เราทุกข์กายทุกข์ใจนอนไม่หลับและถึงขนาดที่จะต้องใช้วิธีทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มานั่นก็อำนาจแห่งความโลภและในที่สุดก็จะผลักดันออกมาทางกายวาจาใจก็แปลว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกนั้นมีอิทธิพลกับเรามากมายหากเราไม่มีสติเราไม่มีความรู้เราไม่ใช้ปัญญาเราก็จะกลายเป็นรับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ในตัวแม้ในเรื่องในอดีตเรื่องในปัจจุบันเรื่องในอนาคตจะเป็นผู้ที่พยายามที่จะกล่อมเกลาพยายามที่จะยัดเยียดให้เรานั้นจะไม่ว่างจะไม่เป็นคนที่ <coughs> เป็นอิสระเราจะต้องมีเรื่องคุณคิดคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลานั่นก็เป็นเรื่องปัจจัยภายนอกเราทั้งหลายทั้งปวงได้รับข้อมูลทั้งจากคนใกล้ชิดและก็คนไกลห่างเป็นข่าวสารเป็นสื่อต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องความยุ่งยากความลำบากที่จะต้องถอดถอนออกมาแต่มนุษย์นั้นก็ไม่เห็นภัยไม่เห็นโทษก็เปิดโอกาสและก็รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ในตัวในใจแทนที่จะอยู่กับความสงบก็กลายเป็นอยู่กับความเร่าร้อนหากเป็นสิ่งที่พอใจถูกใจสนุกสนานก็จะเพลิดเพลินติดใจจะกลายเป็นคนหลงเป็นเป็นคนที่ <coughs> ขาดสติเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจได้นั่นก็แปลว่าทำให้เกิดกิเลสทำให้เกิดความโลภอะไรไม่ถูกใจก็เกิดความโกรธมนุษย์ก็จึงสร้างเวรสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาสถานะสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวกับเพื่อนฝูงกับหมู่คณะกับองค์กรก็เป็นส่วนที่ทำให้เราขาดสติทำให้จิตใจก็ขุ่นมัวเศร้าหมองทำให้จิตใจนั้นมีแต่ความวุ่นวายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการงานต่างๆที่เราทำก็มีอิทธิพลมากมายบางคนทำงานอะไรแล้วก็เกิดความมุ่งหวังเกิดความคาดหวังมากมายและที่สุดถ้าสมหวังก็อาจจะเป็นคนลืมตัวลืมตนถ้าผิดหวังก็กลายเป็นคนเสียอกเสียใจ นั่นก็อารมณ์ก็เปลี่ยนไปจิตใจจิตใจของตัวเองก็เปลี่ยนไปแม้แต่สภาพอากาศก็ยังเป็นผู้มีอิทธิพลทำให้จิตใจเราเปลี่ยนไปไม่ชอบฝนไม่ชอบแดดไม่ชอบเย็นไม่ชอบร้อนไม่ชอบหนาวและเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จึงเป็นผู้หวั่นไหวในจิตใจดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้หลอกลวงให้ไม่เกิดความสงบเมื่อไม่เกิดความสงบเราจะไม่เห็นความจริงอย่างแน่นอนมนุษย์ทุกคนนั้นจึงกลายเป็นคนที่ลืมเรื่องในอดีตแม้เรื่องสำคัญในชีวิตที่ตั้งเป้าหมายไว้นั้นก็จะกลายเป็นผู้เลอะเลือนเป็นผู้ลืมเลือนเคยตั้งว่าอยากจะประพฤติปฏิบัติเพื่อจะพ้นทุกข์ไม่อยากจะเกิดอีกแล้วแต่ในขณะขบวนการแห่งการดำเนินชีวิตก็มีเรื่องราวมากมายจนกระทั่งเห็นสิ่งต่างๆสิ่งอื่นๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญถึงขนาดพากันยุติยกเลิกและก็หันหวนไปทำในสิ่งที่เพิ่มพูนในภพชาติเพิ่มพูนในเรื่องของกองกิเลสนั่นก็แปลว่าสภาวะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของเราทั้งสิ้นและเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังแม้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้กระทบจากภายนอกก็จะเกิดจากภายในเราจะกลายเป็นคนที่นำเรื่องราวในอดีตทั้งหลายทั้งปวงกลับมาปรุงแต่งกลับมาที่จะผูกพันกลับมาที่จะทำให้เกิดเป็นเรื่อง ของความต้องการเป็นผู้ที่ประทับอก ประทับใจทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นสิ่งที่ยังอยู่ในจิตใจของมนุษย์ที่ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้เรื่องราวต่างๆผ่านมาแล้วหลายสิบปีเราก็ยังไม่ยอมยุติเจอคนที่ไม่พอใจไม่ถูกใจหรือนั่งอยู่เฉยๆระลึกถึงปั๊บก็เกิดความวุ่นวายในจิตใจนั่นก็แปลว่าอุปนิสัยและพลังของภายในก็ยังมีส่วนขับดันดังนั้นมนุษย์ก็จึงเป็นผู้มีจิตใจที่ไม่มีวันสงบไม่มีวันที่จะยุติเรื่องราวต่างๆได้เพราะภายนอกและภายในก็ถาโถมเข้ามาใส่ใจความคิดของเรานั้นก็เป็นปัญหาความคิดนั้นเป็นเรื่องที่บางคนนั้นได้เรียนรู้วิธีคิดก็คิดไปในทิศทางที่เรียกว่าจะหาแต่ประโยชน์จะหาแต่ความสุขจะหาแต่ความเจริญจะหาแต่สิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงปรารถนานั่นความคิดนั้นจึงทำให้จึงขาดสติไม่รู้ตามความเป็นจริงรวมกระทั่งถึงบางคนก็มีเรื่องของความเชื่อความเชื่อก็จึงทำให้เป็นผู้ที่คิดไปต่างๆนานาในสิ่งที่ตัวเองเชื่อเป็นผู้ที่ อยู่ใต้อำนาจแห่งความเชื่อและทิฏฐิที่ตัวเองตั้งไว้เข้าใจไว้ประสบการณ์ในอดีตก็เป็นปัญหาดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นผู้พยายามที่จะยุติความคิดและยุติจิตใจที่มันกระสับกระส่ายนั้นจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังจึงต้องเป็นผู้มีสติหลายคนก็อาจจะเป็นผู้วุ่นวายกับเรื่องของสรีระของตนเองบางครั้งบางคราก็ไม่ได้สำรวจว่าร่างกายอยู่ในฐานะที่เป็นปกติหรือเปล่าและถ้ามีอะไรที่ผิดปกติบางครั้งบางคราไม่ได้ดูไม่ได้แลไม่ได้รักษารวมกระทั่งถึงไม่ได้เอาใจใส่และเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นก็จะเกิดความทุกข์ยากลำบากทรมานใจเป็นผู้ เดือดร้อนในจิตใจนี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมนุษย์จึงเป็นบุคคลที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากไม่มีสติที่จะต่อสู้กับความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเราจะถูกปั่นหัวเราจะเป็นผู้ชักจูงไปจนไม่มีทิศไม่มีทางเป็นผู้ขาด <coughs> สติเป็นผู้หลงลืมมาเหมือนกับที่เราหลงลืมมาทุกภพทุกชาติเรื่องราวต่างๆนี้เราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของสุขภาพเรื่องของอารมณ์จิตใจต่างๆนั้นเราจะต้องเป็นผู้ทั้งภายนอกภายในและในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้บริหารจัดการการที่เรานั้นไม่ได้เคยอยู่กับความสงบก็จะกลายเป็นคนที่ <coughs> จะต้องพ่ายแพ้กับความคิดที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจิตใจที่สับสนจิตใจที่วุ่นวายหากใครก็ตามที่เคยปฏิบัติก็จะมีความเข้มแข็งมีความสุขุมมีความรอบคอบและก็มีความเยือกเย็นในที่สุดก็จึงมีการหักห้ามใจได้ใครก็ตามเริ่มที่จะเคลื่อนเริ่มที่จะ <coughs> เปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะยุติเริ่มที่จะเบื่อหน่ายการปฏิบัติเขาก็จะมีจิตใจที่อ่อนแอจะเป็นผู้ที่มีความฟุ้งซ่านจะเป็นผู้ที่มีความคิดวุ่นวายในจิตใจและมีแต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์ทรมานใจมีอำนาจแห่งกองกิเลสจะเข้ามาครอบงำทันทีดังนั้นที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้บอกให้เป็นผู้มีศีลมีสมาธิสมาธิก็เป็นผู้ที่จะต้องระลึกไว้เสมอมีอารมณ์ให้น้อยที่สุดมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวการที่มีอารมณ์น้อยที่สุดมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวนั้นก็จะทำให้บรรดาความโลภความโกรธความหลงไม่สามารถที่จะเข้ามาทำให้เป็นอกุศลเพราะว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่รู้ว่าบาปกรรมนั้นเกิดได้สามทางไม่ว่าทางกายทางวาจาและทางใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางใจนี่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นนายใจจะสั่งให้วาจาออกมาเป็นในทิศทางที่เสียหายหรือทิศทางที่ <coughs> เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ใจจะสั่งให้ กายนั้นทำในสิ่งที่ผิดใจสิ่งที่บาปสิ่งที่เป็นโทษสิ่งที่เป็นภัยหรือจะทำให้ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลดังนั้นก็เกิดจากใจเขาจึงเรียกว่าใจเป็นใหญ่ถ้าใจไม่มีความยุติธรรมใจไม่มีศีลธรรมใจไม่มีความสงบนิ่งไม่มีปัญญาใจก็จะกลายเป็นผู้ถูกอำนาจแห่งกิเลสหลอกลวงทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นทำให้เกิดความปรารถนาในที่สุดก็จึงเป็นเรื่องของการสร้างเวรสร้างกรรมกันทุกวี่ทุกวันตั้งทุกเวลาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเราก็จึงเป็นผู้ไม่มีความเที่ยงในจิตใจเป็นเหมือนอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาและได้รับอิทธิพลมากมายจากทั้งภายนอกและภายในสิ่งต่างๆเหล่านี้หากเราไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่กลับมาเอา <coughs> ความเป็นจริงเราก็จะถูกหลอกไปว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของภายนอกเป็นเรื่องของ <coughs> เวรกรรมเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องธรรมชาติเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องอะไรก็ตามหากเราเป็นผู้สนใจว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นคือเป็นภัยเป็นโทษเป็นสิ่งที่เราหักห้ามได้ก็จะต้องเป็นผู้มีสติคอยที่จะเตือนตนเองไว้เสมอว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้ <coughs> เราจะต้องกลับมาเกิดเป็นของที่เป็นโทษเป็นภัยเราจึงต้องมีสติกำหนดไว้เหมือนกับที่บรรดาพระอรหันต์และผู้ที่บรรลุธรรมคือผู้ที่กำลังค้นหาจรธรรมนั้นจะเป็นผู้ครองสติไว้เสมอเห็นอาการทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นและมันดับลงให้เห็นว่ามันขาดตอนอย่าให้มันต่อเนื่องอย่าให้มันเป็นการก่อเป็นอารมณ์ให้เกิดเป็นความปรารถนาให้เกิดผลักดันมาเป็นความโลภความโกรธความหลงใครก็ตามที่มีสติรู้ในการกระทบไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นภาพไม่ว่าจะเป็น